สวัสดีพี่น้องมื้อนี้สิพามาเอาเป็ดไปเลี้ยง
เออ เพิ่นหาเพิ่นถือกล้องเพิ่นหรอก
อันบ่แม่นเป็ดอุ้ยเด้ เป็ดของลุงแล้วจ้าลุงกับป้าเราสิมาเอาเป็ดไปเลี้ยงจากที่ว่า น้องเขาเลี้ยงควายแล้วเรายังเฮ็ดไอ
ค่อยๆนั่นก็ได้
อาชีพแบบเกษตรกรหมุนเวียนในพื้นที่อีกบ่ว่าสิเป็นเป็ดเป็นไก่จ้า
ฮะ
อัน เป็ดพวกนี้เขาเอิ้นเป็ดอีหยังพ่อ
เป็ดบาร์บารี่กับเป็ดเทศครับ
เป็ดบาบารี่มันคือตัวขาวๆนี่บ่
แม่นครับ ที่ผมตัดปีกเบิร์ดมันบินเก่ง
จับจังเลย
โอ้ ไอกับเป็ดเทพเป็ดบาบารี่นี่เขาส่งด้านไข่คืออีหยังคะ
จับบ่เป็นนะ
มันนั่นตัวใหญ่ครับ
พี่น้อง เป็ดหลายหลาย หุ่นเป็ดทั้งหันเป็ดกาบก็มี
ถ้าว่ามันเอาล่ะ
โอ้ยพี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะ เอาเอา มันเขาเอิ้นไก่ตอกบ่
แม่นครับ กำลังอันเอาไปฟักอยู่บ้านครับไข่มัน
อืม
เดี๋ยวได้นะ มัดนี่ให้พ่อก่อนเดี๋ยว
ต่อไปสิเป็นภารกิจจับเป็ดจ้า จับเป็ดเอาไปเลี้ยงจ้า
วิธีจับเป็ดเอาสุ่มครอบเหมือนกับซ่อนหวกเลย
โอ้ยจับน้ำเพื่อนบ่เป็นนะ
หนังส่วนเนี่ย
อืม เป็ดอันบาบารี่มันมันทรงเนื้อคือทรงไข่ก่อครับ
ทั้งเนื้อทั้งตัวใหญ่ครับ
โอ้ทรงเนื้อเออมันก็เป็นเป็ดที่
เป็ดเทศนี่สิออกไข่ดก
โอ้ เป็ดเทพสิให้ไข่ดกแต่ว่าเป็ดไอ้บาบารี่นี่สิให้เนื้อตัวใหญ่ เอาเพราะว่าเป็ดอันนั้นที่มันออกหนังอันฝรั่งไหม
ปีก
ปากเหลืองๆอ่ะน่ะ เขาเอิ้นเป็ดหยังเหรอ
อันไหนครับ
เนี่ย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 
เป็ดอัน
ไม่
เป็ดอีเหลียงครับ
อืม
โอ้ยจับน้ำเพื่อนบ่เป็นหรอก
เขาก็มาชมซื่อๆนี่ก็เป็นแนวทางเลือกใหม่ของเกษตรกร
เด็ก
จ้า
ผู้ใดบ่มักเลี้ยงควายอยากเลี้ยงเป็ดก็เลี้ยงได้
ห่านก็ได้คนนั้นห่าน
ห่านก็ได้ไก่ก็ได้ แต่ว่ายอมรับเลยว่าเราเป็นวัยรุ่นที่ว่ารุ่นใหม่แท้เพราะว่า
อืม
เลี้ยงทั้งควายงาม เลี้ยงทั้งเกษตรไอ้ผสมประสานเป็นพวกไก่เป็ดอิหยังห่านอิหยังจังสี่เหลือแต่หงส์เราบ่ได้มาเลี้ยง
เป็นปศุสัตว์
จ้า
ปศุสัตว์หลายอย่าง
คนละตัวสีดำ
<laughs>
เออ
จับน้ำบ่เป็น
ตัวใดมัน ตัวใดมันก็ใส่นี่นี่ก็ได้ย่างก็ได้ ตัวนี้ก็ตีไปแล้วล่ะครับ
จับน้ำบ่เป็น
ตอนแรกว่าจะมาจับนะเพิ่น
แตกกระเจิง
ผมนึกว่าซื้อเป็ดน้อย <laughs> ผมมาเลย
มีแต่พอแม่พันธุ์เลยครับบ่มีตัวน้อย
บัดนี้อั่นขายจังใดนะครับสั่งเป็นกิโลบ่คือเป็นโตละ
บ่อันนี้เมาให้เพิ่นไปเลยครับ
โอ้เหมาเหมาเหมานี่คืนจักโตต่อราคาแบบใด
อันที่บอกกันว่า <laughs> สี่พันนะมันมีแต่เดี๋ยวนี้มันเหลือจากโตว่าครับแต่สิได้ลดลงอีก
อืมในราคาสี่พันนี่มันสิได้จักโตครับตอนที่เว้ากันไว้
มาหา
ได้สี่สิบกว่าพุ่นละครับ
โอ้
อืมมันคือไปแล้วพุ่น
เฮาห้องกราบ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 มึงสิสิมาบ่เฮือนสิหูยินว่าลาบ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 ติ
ลองไปว่านในคอกครับ
โอ้บรรยากาศทำเล
คอกสำเร็จ
สุดยอดเลยในการเลี้ยงแบบนี้เนาะ
อันนี้คอกควายเก่าติด คุณบอก
แม่น
นี่แหละคอกควายที่เพิ่นมาขาย
อืม คุณน่ะ
อืม
สุดยอด กราบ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  น้ำจับเป็ด
ตัวตัวหางงอๆที่มันเป็นตัวผู้
โอ้หางงอสิเป็นตัวผู้
หางงอๆก็เป็ดอันปักกิ่งน่ะ
อืมโอ้
เดี๋ยวมันล่น
ย
เดี๋ยวมันล่น
หางงอตัวผู้หางตรงตัวแม่ติอันนี้อูบ่เคยเลี้ยงเป็ดเนาะอูก็เลยบ่ฮู้ อูฮู้จักแต่ว่าเป็ดกาบคันมันหางงอแล้วงอ <laughs> เป็นตัวผู้อยู่
เขาของห้านก็มากวนเขา
ห่านก็อยากอยากมั่วๆโอ้มีหอดไก่อันนั้น
ก่อนเขาเลยพ่อ ก่อนเดี๋ยวนั้น
มีหอดไก่ย่อง
เออ ไก่ตอก นี่วิธีการต้อนเป็ด
ห้านก็กวนเขาชื่อห้าน
ห่านเขาไปมั่วที่ซื้อได้นั่น
ขายฮอดห้านก็เป็นหยัง
แถมห่านจักสองตัวแน่เด้อ
<laughs>
ห้านก็กวนเขา
ลัดซอยลัดซอย
ห่านนั่นแหล้วมันไปกวนหน้าบางเป็ดเขาบ่ได้
เอาอันเอาอันนั่นมาให้แม่เปียงครับ
อันใด
เออไล่หันหนีบ่เนี่ย เอาอีหยัง
อันแนวใส่ไหมครับตะกร้าใส่
โอ้ตะกร้าตะกร้า
ไป
เอาลัดซอยลัดซอยไปค่อยเขาโอ้
ไปไปไป
ยไปแล้ว
ไปไปรถเป็นเออที่นี่เขา ก็เออ
เย้
เดี๋ยวเอาเอาอะไร
ตัวนั้นค่อยจับเอาก็ได้หรอก
นี่จะกันย้าย
อ๋อนั่นมาก่อน เรื่องนั้นแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมัดไว้เดี๋ยวค่อยจับเอาไว้ ตัวนั้นค่อยไล่เอาก็ได้ เดี๋ยวเป็ดค่อยไล่เขาที่หลัง
อัน เลี้ยงเป็ดให้มันอ้วนนี่วิธีเลี้ยงเลี้ยงแบบใดพ่อ
ใส่หัวอาหารหัวอาหารแล้วก็คันมีข้าวต้มข้าวเจ้าแข็งๆน่ะ หุงจากถ้วยนึงแล้วก็ผสมหัวอาหารน่ะมันกินแล้วก็
เอาเอาไปทางผมพ่อ
หำใส่สามอย่าง นี่ข้าวเดียวบ่เกิน
อืม
เดือนอ้วนตึ๊บเลย นี่หัวอาหาร
ข้าวเจ้าแข็งเฮานี่บ่จ้า
ข้าวเจ้าแข็งๆนะครับที่ว่า
เอาไปต้ม
เอามา ต้มใส่กันจากถ้วยแล้วก็ใส่
ใส่หยังแน่จ้า
ใส่ไอ้ตั้งแต่ นี่แหละตั้งแต่ข้าวต้มกับอันปัดย้ำนั่นค่อยเอาหัวอาหารออกมา
อืมต้มตะขาวเราค่อยไปผสมกับหัวอาหาร
ผสมกัน ครับผม
ไปไป
เอาไว้ละเดี๋ยวค่อยมาจับอะไร เพราะว่าต้องเพิ่มเปลี่ยนมา
สองพันห้าครับแต่ช่วงนี้เขาก็ขายพันห้าแต่ผมขายพันหนึ่งเอาเอาเบิดเร็ว
อืม แล้วบัดนี้อายุของลูกมันที่ขายตัวละพันมันมันตัวใหญ่ส่ำใดครับ
กะสิบห้ามื้อครับ
สิบห้ามื้อลูกห่านสิบห้ามื้อขายตัวละพันไว้ถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไป แล้วบัดนี้ห่านเฮาเบิ่งจั่งใดว่าตัวแม่ตัวผู้
ตัวผู้ที่ตัวใหญ่นะครับ
อืม
อีกตัวหนึงแบบใส่
ตัวผู้สิตัวใหญ่ตัวแม่สิตัวน้อย
ครับ เป็นมาซีดีเลย
หมดไปพ่อ
มันหนุนเจ็บ
เนาะ
เราว่าให้มันไปออกลูก
อืม
ขายตัวลูกมันตัวละสามสิบห้า อุ้ยสิขายสามตัวร้อยสี่ตัวร้อย
เออมักกะตีตัวลอยเลย
<laughs>
แรกเกิดได้ครับสามสิบห้า
อืมบอออกมาเลยนี่บอกครับ
แม่นครับประมาณสอง้มื้อ
โอ
ออกจากไข่นี่วะ
บอออกมาได้ประมาณสองมื้อตัวละสามสิบห้าบาท
แม่นครับ
แต่เราเอาไปเลี้ยงบ่โดนเด้เนาะเพราะว่าถ้าเลี้ยงถูกสูตรเดี๋ยว
คันหัวอาหารคันเนี้ยอิ่มมันก็อ้วน
อ้วนใหญ่ไว้แม่นบ่
เอาไปได้ไหม
พ่อวัดหิวไหวบ่ วันนี้พ่อวัดมาเป็นผู้ช่วยในการเอาเป็ดไปเลี้ยง
จับถึงนะ
อย่าล้มเด้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคว้างไหนป้อนออกเงากับพิตะพืชแท้
<laughs> มันบ่ออกดอก
ย่านก็
อันย่างเพิ่นแฮง
จักกิจฟาร์มของเฮาก็เลี้ยงเทิงหัวเอ้ยเลี้ยงจักกิจฟาร์มของเฮาก็สิมีควายงามแล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านแบบนี้จ้ะแต่ว่ารอบนี้เราสิโละเป็ดออกหมดเราสิเลี้ยงเอาแต่ห่านพอดี คุณศักดาของเฮาเนี่ยจ้ะหรือพี่ศักดาเฮาไอ้ลุงศักดานี่ก็เลยมาเอาเป็ดอยู่นี่จ้ะไปเลี้ยง ใส่ นาใส่ทงไฮทงนาแล้วที่เรามี ควาย เลี้ยงไว้อยู่พุ่นแล้วแปดตัวก็สิไปเลี้ยงเป็นเกษตรเกษตรผสมผสาน แบบมีทุกอย่างในพื้นที่ในนามาจ้ะเพื่อที่สิเป็นรายได้ต่อไปส่งเสริมกับ ไอเศรษฐกิจในยุคนี้สมัยนี้เนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นการลำเลียง เป็ดคาบจ้ะขึ้นรถ รวมแล้วมื้อนี้สิได้เป็ดไปจากโตเฮาไปเบิ่งกันจ้ะ โอ้ดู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  ลัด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 
วัดผมนู้นมาเนี่ย
มา ไม่บอกว่าลัดมันก็ได้ตลัด ลงน้ำซะเนาะ ไปพูดแล้ว บอกลัดกะลัดอีหลีดิมันมีเช้าอีหลี นี่ เป็นเป็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จ้ะ
ตัวนี้กินกับข้าว ไปต้นเดี๋ยว
เกษตรกรของเฮาซุมื้อนี้อยู่ได้ก็ต้องแบบนี้ล่ะพี่น้อง เอาทุกอย่าง เพื่อที่สิ
ได้ครับ ตรงนี้มันจะยัก
เย้ได้แล้ว
หาไปไปกล้าให้กิน
เมื่อยแล้ว
ไม่น่าอยากไปกล้า เอียงบินซ้ำก็เอาไว้ละ ไม่ใช่อะไรมันเลยเนี่ย
รวมแล้วจากโตแล้วเนี่ย
ประมาณ
เดี๋ยวพออะไรมันขึ้นไป
สามสิบ ห้าสามสิบหกตัว
อืม โอ้ยนับบอกดอกพี่น้องมันหลายหัวโพด
เพราะว่าตัวนึงก็ต้อง
มวนกบคักพี่น้องเอ้ยเลียนไล่จับเก็บอันเก็บเป็ดโอ้ยไล่จับเป็ด พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มวนคักขนาดมื้อเนี่ย วับ <laughs> ก่อคอกแล้ว
ยิงไม่ได้แล้วกันนะ เข้ามาละ
เอา เอามีตัวหนึ่ง
ไม่ควบความนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เข้ามาครับ
เพิ่มนะ
ยังไม่พอ
เออมันอยู่คนเลย นี่ก็คนละ
สำเร็จ <laughs> สำเร็จแล้ว ในที่สุดก็ได้เป็ดไปเลี้ยง
ตัวบินบินเอาไปใส่ในห้างน้ำกันนะครับ
นักกีฬาเจ้าแม่เดี๋ยวนี้เหงาแล้ว
โอ้คนกับเมียคือกันละว่าติ
โอ้ร้อนกันเหรอ
ลิ้นออกคือกันละ
เป็นวัยรุ่น ได้เห็นผู้เฒ่าแล้ว แต่สิบหกสิบเจ็ดบ่เดี๋ยว
อยู่ในตะกร้านี่จากโตเนี่ยลุง
ใจกว่าครับ
นับได้ปะ
สี่
เป็ดกาบนี่มันสิบสาม
กับสิบหก
อยู่ในนี่สิบหก
เป็ดกาบสิบหกตัว
อืม
จับได้เบิดแล้ว
กับเป็ดเทศยี่สิบสี่
วุ้นเข้ากันมาเบิดที่ย่างนั่นละ
ยายยายว่าไหนมันกินอยู่สิ
หกกับสิบสี่
เดี๋ยวพอห่านมันก็สิมานะ
โอ้
ให้ให้ห่านกิน
ครับงานไก่นั่น โอ้ เว้ยให้มันไปเลี้ยงบ่ไหวบ่เมีย
ใช่ใช่
นี่มันการเลี้ยงอย่างหนึงเนาะมันกว้างเนาะ
อืม
อย่าเทียบว่า
โอ้ยเป็ดหกสิบเจ็ดสิบทั้งคนรักทั้งหมากัด
มันก็บ่มีคนเฝ้า
อืม
คนบ่ได้มาอยู่เฝ้ามันเด้
อืมคือบ่มีคน
ไปนอนพุ่นล่ะมันเลยเสียที่กี้นอนนี่ ตอนนี้ว่าจะไป หาที่บ้านจากหลังมาก่อน ตัวเฮ็ดมุก มันใครพุ่น นกกระตอกกระตอก กระตอกเนี่ยมันใครอยู่หัน
ภารกิจจับเป็ดเสร็จเรียบร้อย ขึ้นรถไปแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไปอัน ลุงแล้วสิเอาไปขยายเป็น
เดี๋ยว แม่พันพ่อพัน
ให้มันหลายๆเราพี่น้องอยากได้ค่อยโทรสั่งจองไว้เด้อ ออกมาสองมือตัวละสามสิบห้าบาท แต่ว่าแต่ว่าอันนี้มุกของอุ้ยเองเด้สามตัวร้อยสี่ตัวร้อย <laughs> พี่น้องห่างเอาไปเป็นอย่างๆเด้อ
บ่มันอันใครน่ะแม่ละ
ฮ้อนฮ้อนจ้า
มันไทยเทละหลาย
สิบเก้า
ฮ้อนเนี่ย
อยู่ครับ
สิบเก้าสิบเจ็ดต่ำสุดอ่ะ
อืมแต่ละแม่บ่จ้า
แม่นบ่เบิดเลยบัดนี้บ่รุ่นว่างั้นหกสิบตัว
โอ้
รุ่นรุ่นนั่นอีกบัดนี้มัน
อืม
ไอ้ผู้เขียวมาเอาไปเบิดครับ
เลยบ่ได้กินเนี่ยบ่ ออก
ร้อยโตจิวะ
ป๊าดบัดนี้มันลักไข่อยู่นี่อยู่
เพิ่นมาเอาไป
โอ
ใต้ไม้
้
ลูกสิบสามตัวโดดลงน้ำน้ำกันกับแม่แม่งามแท้
แต่ละแม่สิบสิบกว่าหน่วยขึ้นเลยว่าติ
ครับ ครับสิบเจ็ด
สิบเจ็ดหน่วยขึ้นโอ
เจ็ด ต่ำสุด
้
อยู่หันมันน่ะ มันแล้วแต่แม่เด้
อันนี้
อืม
ล้างตัวยี่สิบเอ็ดก็มีได้ไหม
อยู่หันมันนั่นหาลังตัวน่ะแม่ไข่
มันมันสิเป็นน้ำสุขภาพจิตเขาดีพร้อมบ่
ครับ
ครับมันกินอุดม
เป็นอาหารพร้อมครับ
อื
อุดมสมบูรณ์น้ำ
ม
อาหาร
อาหาร
ถ้าอาหารสมบูรณ์นี่ยี่สิบเอ็ด
อยู่หันโอ้ย
ต่ำสุดสิบเจ็ด
จังสี่เลยเนาะพี่น้องเป็นแต่ไปเลี้ยงมาพ่อวัด
ตาไปเลี้ยงครับ
ตั้งแต่อั่น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่นี่ก็สามสิบก็โตได้ติแม่นบ่พ่อ
ครับ
รวมทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยจ้ะเพราะว่าเบิ่งบ่ออกดอกว่าตัวใดตัวผู้ตัวใดตัวแม่อ้นอุ้ยบ่เชี่ยวชาญทางเป็ดปานใดแต่ว่าคันเอาไปออกไข่
ตัวผู้เหลือตัวเดียวเลย
แล้วไปเบาะให้มันเป็นไหนพัฒนาต่อไปนะพี่น้องเป็นตาสนับสนุนเกษตรกรเฮาอีหลี
ถ้าจะให้ไปเชียงหาตัวผู้ มันไม่ยากหรอกที่ไม่ได้กล้วย ตัวได้พ่อสักจับไป
นี่ก็คือเป็นแนวทางใหม่ของเกษตรกรแนวทาง
ตัวละสามร้อยตัวละสี่ร้อย เพราะงั้นตัวผู้สิบกว่าตัว
ในแนวทางเลือกที่ดีเลยจ้ะเนี่ย
อันนี้เหลือตัวเดียวมากระตายตัวนึง
อืมมื้อนี้ก็ต้องลาพี่น้องไปก่อนขอบคุณหลายๆจ้ะ
มันจ้อยตายตัว
ที่ติดตามฮักเด้ออีสาน ชาแนล